สำหรับคลิปนี้นะคะ ป้าก็ พามาดูคุณลุง กับน้องไหมทองนะคะ คุณลุงก็ นวดให้น้องนะคะ นวดให้น้อง น้องก็ชอบมากเลย น้องไหมทองก็จะดื้อซุกซน แต่ว่าพอคุณลุง บีบบีบนวดนวดให้เหมือนคนเลยนะคะ ก็อยู่ดีแบบว่าจะหลับนะคะ ก็อยู่ดีแบบเรียบร้อยมากเลยนะคะ เนี่ย ให้คุณลุงนวดให้เขาก็ชอบนะคะ ชอบสบายนะคะ สบายเลย คุณตา คุณตานวดให้ไหมทอง ไหมทองก็สบายเลยค่ะ คุณตา ดูสิคะเนี่ย น้องไหมทองสบายเลยค่ะ คุณตา ไม่ดื้อเลยค่ะ เมื่อสักครู่นี้วิ่งดื้อซุกซนอยู่เลยนะคะ แต่ตอนนี้อยู่ดีดี อยู่ดีดีดีดูขาคูดูท่าน้องไหมทองเวลาที่เขาเรียบร้อยดูสิคะเนี่ย จะขาจะคูเข้ามาข้างหนึ่งแบบนี้เลยนะคะ อันนี้คือท่าเรียบร้อยของไหมทองค่ะ คุณยาย อันนี้คือท่าเรียบร้อยของน้องไหมนะคะ น้องไหมทองก็ เวลาอยู่ดี ไม่ดื้อไม่ซน นอนเรียบร้อย ขาก็จะคู ใช่ไหมคะ ไหมทอง ชอบมากเลยค่ะ คุณยาย หนูชอบมากเลยค่ะ ไหมทองชอบที่ให้คุณตานวดให้ค่ะ พอได้ยินเสียงแมลงร้อง ได้ยินเสียงอะไรหน่อยเขาก็จะ ระมัดระวังนะคะ เฝ้าระวังภัยจริงๆคนนี้ ชอบ เดี๋ยวจะโดนตาน้องคุณลุงมือนั่น ดูสิ เลี้ยงเหมือนหลานเลย
เสียงอะไร
เสียงอะไรคะ
เสียงใครมา เสียงใคร
พอได้ยินเสียงเหมือนมีคนใน
เสียงใคร
ทำเสียงดังอยู่ที่ถนน
หมาเหรอ
เขาก็ได้ยินเสียงเขาก็เฝ้าระวังเลย
มา
น้องไหมก็เฝ้าระวังเลย เขาเป็นน้องหมา ที่ยังเด็กอยู่ เขาก็ค่อนข้างจะกลัวด้วยบางครั้งตอนเล็กๆเนี่ย สงสารมากเลยตอนนินนี่เสียใหม่ๆ ไม่มีเพื่อนนะคะ ก็ต้องเอาเขาไปนอนในบ้านด้วย เพราะว่าเขากลัวค่ะ เขากลัวถึงแม้ว่าเขาจะเป็นหมาที่ เหมือนเห่าเก่งดุแต่เขาก็เห่าแบบกลัวๆแบบเนี้ย เห่าแบบถอยๆนะคะ ไม่ได้ไปสู้แบบ กลุ่มน้องหมาชุดก่อน เพราะว่าเขามีน้องหมาตัวผู้อยู่2ชุดก่อนตัวเมีย1น้องนินนี่เขาก็พอ กลุ่มของเขาอ่ะ เขาพอตัวว่าเธอเขาก็ไม่กลัวอะไร แต่น้องไหมทองก็ อยากจะดื้ออยากจะเห่าแต่ว่าเขาเห่าแบบกลัวๆกล้าๆกลัวๆก็สงสารน้องอยู่นะคะ แต่เขาก็ โหเฝ้าระวังมากเลย พอได้ยินเสียงอะไรนิดหน่อยก็ จะหูผึ่งเลยนะคะหูผึ่งเลย แล้วก็จะเห่านะคะถ้าได้ยินอะไรผิดปกติก็จะเห่าแบบจิกกัดเลย คนก็พลอยได้ยินนะคะก็ดีด้วยนะคะที่เขาเห่าค่ะ ดีด้วยที่เขาเห่า ก็เห็นไหมคะคุณตาก็ ดูแลกันนะคะ ดูแลกันเขารักคุณตามากเลย ไปไหนก็อยากไปด้วยนะคะอยากจะขึ้นรถไปด้วย ไปที่สวนก็วิ่งตามเข้าไปในสวนนะคะ วิ่งตามคุณตาต้อยต้อยต้อยไป ทุกทีเลย ถ้าคุณตาอยู่ก็หยอกมีความสุขแต่ยายนี้เขาหยอกแรงไม่ค่อยได้เขารู้ว่ายายเจ็บเขาก็ไม่ค่อยหยอกแรงๆนะคะแต่ก็อยากหยอก นี่เมื่อคืนนี้หยอกกัดเลยนะคะหมั่นเขี้ยวอะไรยายก็ไม่รู้เห็นยายร้องเพลงแล้วก็เต้นรำเนี่ยน้องไหมอยากเต้นด้วยค่ะใช่ไหม ก็มากัดยายเลยมาเกาะขายายมากัดยายแบบเขินอะไรแบบนี้แล้วเขาก็สายตูดสายก้น <laughs> น้องไหม แต่ไม่มีใครถ่ายคลิปให้เลยความน่ารักของน้องไหมบางครั้งนะคะ นี่ ค่ะสำหรับคลิปนี้สั้นๆนะคะ ก็ฝากไว้ดูความน่ารักของน้องไหมกับคุณตานะคะ ดูแลกันนวดให้กันนะคะ น้องไหมก็ชอบน้องไหมก็มีความสุขนะคะ มีความสุขมากเลยค่ะนะคะ ก็ฝากไว้ สั้นๆนะคะสำหรับคลิปนี้
พอแล้วลูกเนาะ พอแล้วลูกพอแล้ว
สวัสดีค่ะนั่นเห็นไหมรักรักดูดูอุ๊ยอุ๊ยเห็นไหมเนี่ย
พอแล้ว พอแล้วลูก
ถ้าจะเล่นก็เล่นแรง
พอแล้ว พอแล้วพอแล้ว
ขอบคุณแรงไปไหมน้องไหมคุณตาเจ็บนะลูกโอ้ยชอบ
พอแล้ว นั่งลง นั่งลงลูก
หอมชอบเลียชอบอะไรก็เขารักเนาะ
นะ นั่งลง นั่งลง นั่งลงนั่งลง เออนั่งลง
เห็นไหม
นั่งลง นั่งลง
โอเคจ้าน้องไหม นั่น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 ชอบหยอกคุณตานี่ป้าว่าจะจบคลิปแล้วนะเนี่ยแต่ว่าเห็นเขา จะหยอกคุณตาโอเคเห็นไหมเห็นไหม โอเคสำหรับคลิปนี้สั้นๆน้องไหมทองฝากความน่ารักไว้ให้ชมกันนะคะสวัสดีค่ะ